อรุณสวัสดิ์นะคะเช้าวันอาทิตย์ค่ะวันนี้มายืดเส้นยืดสายกันนะคะก็จะชวนยืดหลังล่างค่ะสำหรับคนที่ปวดหลังล่างนะคะวันนี้มีมาฝากค่ะเป็นท่าที่แจ๋เลยแบบใช้เป็นประจำนะคะแล้วก็แจ๋มั่นใจว่าทุกครั้งเนี่ยนะคะที่เราแบบรู้สึกว่าปวดหลังล่างเมื่อไหร่ที่ใช้ท่านี้นะคะก็จะดีมากๆแต่แจ๋แนะนำนะคะคนที่ปวดหลังล่างจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นคนที่นั่งนานนะคะโอ้พูดอีกแล้วลืมเช็คเสียงอีกแล้วนะคะโอเคขออนุญาตเช็คเสียงก่อน ค่ะตื่นอรุณสวัสดิ์นะคะเช้าวันอาทิตย์อยู่บ้านเป็นยังไงกันบ้าง นั่งนานไหมคะนั่งดูโทรทัศน์กันนานไหมคะ ทีวี เสียงมาแล้ว ค่ะเสียงมาแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะวันนี้จะชวนกันยืดหลังล่างค่ะทุกวันอาทิตย์จะเป็นการยืดเส้นกันเนาะคลายเส้นกันนะคะโอเค พร้อมไหมคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะได้ยินเสียงแฉชัดเจนนะคะช่วยนิดนึงนะคะจะได้รู้เนาะพิมพ์111ให้แจ๋หน่อยนะคะ111ตัวเดียวก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้จักกันเพิ่มขึ้นก็พิมพ์ชื่อเล่นให้แจ๋หน่อยเนาะจะได้ทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ระหว่างนะคะที่แจ๋พูดไปอะค่ะถ้ายังได้ยินชัดเจนแจ๋จะคอยถามเป็นระยะนะเพราะแจ๋มีประสบการณ์ว่าบางทีแบบเสียงมันหายไประหว่างทางค่ะนะคะใครเข้ามาใหม่ก็แบบช่วยแจ๋พิมพ์1นิดนึงนะคะถ้าได้ยินนะคะพิมพ์กันสั้นๆค่ะได้ยินแจ๋พิมพ์1ค่ะนะคะได้ยินแจ๋ชัดเจนช่วยพิมพ์1ให้หน่อยนะคะ โอเควันนี้พร้อมไหมสำหรับคนที่เมื่อยหลังล่างนะคะหลังล่างอยู่ตรงไหนโอเค อยู่ตรงสะเอวด้านหลังค่ะเดี๋ยวจะถอยไปก่อนนะ พร้อมไหมจ๊ะพร้อมไหมจ๊ะ โอเคมานะคะวันนี้ก็จะแบบใกล้ชิดกันนะคะนิดนึงนะคะหลังล่างอยู่ตรงเอามือเนี่ยค่ะเท้าเอวไว้ค่ะตรงนั้นแหละค่ะตรงด้านหลังตรงนี้เลยนะคะเหนือก้นลงมานิดนึงนะคะโอเค ใครรู้สึกว่าตัวเองแบบเมื่อยหลังล่างบ้างเดี๋ยวแจหันทางด้านนี้ให้ดูเนาะ นะคะตรงนี้เนาะตรงนี้นะคะตรงนี้นะ ตรงนี้ค่ะนะคะบางคนก็เลยจะรู้สึกตัวเลยว่าเราเมื่อยหลังมันเกิดจากการนั่งนานค่ะนะคะเกิดจากการนั่งนานนะคะพอเรานั่งนานปั๊บเนี่ยกล้ามเนื้อข้อต่อสะโพกนะคะก็จะถูกงอไว้นะวันนี้เราก็จะยืดข้อต่อสะโพกกันด้วยนะคะเพราะเวลาเราอย่าลืมร่างกายเรามันสัมพันธ์กันหมดเนาะมีตั้งแต่หลังข้อต่อสะโพกนะคะยิ่งนั่งนานก้นก็ยิ่งหายกล้ามเนื้อก็จะหายไปบางส่วนที่มันตึงตัวมันพอไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มอ่อนแรงนะคะโอเคเนาะมา โอเคค่ะ ท่าแรกนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคน แค่คิดก็เจ็บแล้วค่ะ มองเห็นอย่างนี้นะคะให้นั่งเหมือนท่าโยคะขออนุญาตถอดรองเท้าแล้วกัน แจ๋เป็นคนที่ไม่มีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะเพราะนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะว่าวันนี้ นะคะเราทุกคนน่ะต้องทำท่าออกกำลังกายให้ครบเนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยืดเส้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความแข็งแรง นะคะถ้า นั่งก็คือเอาขาซ้อนกันแบบนี้นะคะแจ๋ก็จะเห็นได้ว่าข้างนี้ของแจ๋ค่อนข้างสูงเห็นไหม นะก็เป็นคนที่มีความตึงตัวในด้านฝั่งขวาค่ะตอนที่แจ๋เป็นกระดูกทับเส้นแจ๋ก็เป็นฝั่งนี้แหละนะคะเราก็ต้องต่อสู้กับสังขารเรากันตลอดนะคะถ้านั่งในท่านี้สบายๆคราวนี้พอนั่งถ้าเราเก็บถ้าเรานั่งทับก้นกบเราอะมันก็มีโอกาสที่เราจะแบบงอหลังได้ดังนั้นยกขึ้นมานิดนึงค่ะ ให้ก้นให้เรานั่งอยู่บนแก้มก้นก้นกบจะลอยขึ้นมานิดนึงนะคะอย่านั่งให้แบบตัวหลังงอแบบนี้ เชิดอกค่ะนะคะยิ่งเรายิ่งเมื่อยหลังเรายิ่งต้องนั่งให้มันแบบตรงนะคะโอเคท่าที่หนึ่งนะคะเราวางมือไว้ข้างๆเอาตามความยืดหยุ่นของคุณคุณลงไปได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะแต่ถ้าคุณลงได้น้อยไม่ต้องไปรู้สึกน้อยใจเอ๊ะอะไรยังไงก็เราฝึกกันอยู่นี่แหละค่ะนะคะสวัสดีพี่ไพลินนะเข้ามาทักทายได้ยินเสียงแจ๋ชัดเจนพิมพ์หนึ่งให้หน่อยนะคะวางมือไปด้านข้างนะคะวางมือไปด้านข้างถ้าศอกลงไปได้เยี่ยมยอดค่ะไม่ได้ ไม่ต้องโกรธตัวเองค่อยๆทำนะคะบางวันแจกก็ไม่ได้นะบางวันแบบนั่งทำงานมานานๆนะคะแล้วก็เล่นแบบสเต็งเยอะๆนะคะก็ไม่ลืมยืดเหยียดไปบ้างพอ เดือนนี้ตั้งใจเลยว่าทุกวันอาทิตย์จะทำไลฟ์เรื่อง stretching ก็รู้สึกว่าดีใจ สวัสดีขอบคุณนะคะโอเคป่ะวางมือลงนะคะ แล้วก็พยายามเปิดแขนออกว่าง่ายๆค่ะสายตาจะผ่านท้องแขนขึ้นไปแล้วมองไปบนเพดานก็จะตึงที่สุดนะคะพยายามเปิดอกนะคะเปิดอกออกไปได้เท่าไหนเท่านั้นค่ะ เราจะรู้สึกเลยว่าเรายืดที่สีข้างด้านล่างขั้นด้านข้างนะคะ ค่อยๆลงไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำเท่าที่เราทำได้นับ1ถึง5ก็ได้ โฟกัสก็คือเปิดออกให้สายตาเรามองผ่านท้องแขนแล้วก็ขึ้นไปบนเพดานให้ได้ นะคะวางแขนอีกข้างหนึ่งค่ะ นะคะขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราใช้เข่าเราอะค่ะในการกดลงไป ค่อยๆกดลงไปด้วยนะคะหมายถึงว่าล้างเอาล้างตัวเองไว้ไม่ให้เข่ามันยกขึ้นว่าง่ายเราต้องจับความรู้สึกว่าเข่าเราอะพยายามกดลงนะคะในขณะที่เราอะค่อยๆแหงนหน้าแล้วก็มองผ่านขึ้นไปให้ได้เปิดตัวเองออกไปให้ได้อะค่ะให้มองขึ้นไปข้างบนเพดานให้ได้อย่าไปไว้อย่างนี้นะคะอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ยืดสีข้างถูกไหมแต่ถ้าเราเปิดขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ นะคะค่อยๆลงต่ำ ทีแรกๆอ่ะมันไม่ค่อยลงหรอกเพราะมันเพิ่งตื่นเนาะ นะคะสวัสดีพี่นกเล็กสวัสดีน้องนิ่มค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะเข้ามาแล้วได้ยินกันทักทายง่ายๆกดหนึ่งให้แจหน่อยนะจะได้รู้ว่าได้ยินเสียงกันนะคะขอบคุณมากค่ะโอเคไปต่อนะคะ อีกข้างหนึ่งทำสัก3รอบเนาะนะคะ1มองขึ้นไปบนเพดานผ่านท้องแขนขึ้นไปให้ได้อย่ามากบมาอย่างนี้นะ หงายขึ้นนะคะ4 5 6 7 8 9 10คุณจะรู้สึกแล้วร้อนวาบๆเลยที่ด้านหลังนะคะขอบคุณค่ะพี่นกเล็กกดหนึ่งให้แจรู้สัญญาณว่าได้ยินเสียงกันน่ารักมากๆสุดๆเลยขอบคุณค่ะ พี่นกเล็กสบายดีนะ ลงใหม่นะคะเห็นไหมว่าพอรอบสองแจก็จะลงได้ลึกขึ้นคือร่างกายเราอ่ะพอเราใช้มันก็เหมือนหนังยางค่อยๆค่อยๆยืดออกนะคะเรานั่งกันทั้งวันเราแบบนั่งทำงานกันทั้งวันเพราะนั้นค่ะก็จะปวดหลังล่างได้นะคะวางลงไป กดเข่าไว้ด้วยนะเข่าแจข้างนี้ก็จะพยายามลอยจัง มองผ่านแขนขึ้นเพดานค่ะเราจะรู้สึกเลยว่าตึงสุดๆนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10ขึ้นค่ะ สบายดีนะคะขอบคุณค่ะยืดหลังไปพร้อมกัน นะคะท่านี้ถ้าแค่ท่าแรกนะพอคุณปล่อยออกมาคุณจะรู้สึกเลยว่าหลังมันแบบวืดเลยคือมันก็จะผ่อนคลายลงนะคะโอเคท่าที่1ผ่านไป มีเวลาทำกี่รอบก็ได้ค่ะคุณจะรู้สึกสบายได้ด้วยตัวคุณเองเลย3รอบ5รอบก็ได้นะคะคราวนี้มาถึงท่าที่2นะคะท่าที่2เราจะมายืดข้อต่อสะโพกกันบ้าง นะคะค่อยๆไต่มานะคะไต่มาขณะที่ขายังอยู่แบบนี้เนาะนะคะใครมี เสื่อก็จะดีมากเลยนะวันนี้แต่ก็ไม่ได้ยกมาค่อยๆไต่มาค่ะพับสะโพกมา เอามือมาไว้ด้านหน้านะคะ นะเราจะยืดข้อต่อสะโพกตรงนี้นะคะ กด ลงค่ะโดยขณะที่ไม่ยักไหล่ห่อไหล่ไว้อย่างนี้นะอย่างนี้ค่ะยืดขึ้นมาค่ะ เขมวพุงจะไม่ปวดหลังนะ ยืดข้อต่อสะโพกกดลงกดกดกดเชิงกรานลงในขณะที่ยืดตัวขึ้น 3 4 5แล้วค่อยๆกลับไปค่ะค่อยๆกลับไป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  นั่งลง แล้วค่อยๆก้มลงเท่าที่เราไหวค่ะ แล้วก็ขึ้นตรงยืดตัวตรง อีกรอบหนึ่งนะคะ ยืดข้อต่อสะโพกตรงนี้ หัวใจสำคัญคือต้อง เขม่าพุงตอนที่เรายืดสุดเนาะ แต่ถอยให้ดูอีกนิดแล้วกันเอาใหม่นะ ยืดข้อต่อสะโพกนะคะ พยุงตัวค่อยๆลุกขึ้นนะคะ ไต่เท้าไปด้านหน้านะคะ สวัสดีคุณอรุณนะคะ กดสะโพกลงเขม่าพุง ยืดคออย่าเชิดอกไม่อย่างนี้นะคะเชิดอก กดลง สัก 2-3 ลมหายใจค่อยๆกลับมา ใครได้ยินชัดเจนเข้ามาแล้วทักทายกันได้ด้วยการกด1นะคะ จะขอบคุณมากเลยว่าได้ยินเสียงนะ แล้วก็ค่อยๆก้มลงนะคะ ไต่ปูปูไต่ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้น อย่าลืมนะนั่งบนก้นอย่านั่งบนก้นกบยกก้นขึ้นมาปั๊บ นั่งบนก้น นะคะ ทำอีกรอบนึงค่ะ นะคะถ้าใครมีเสื่อโยคะที่บ้านก็ค่อยๆทำไป รอบที่3นะคะ กด1ให้แจ๋หน่อยนะเพราะว่าแจ๋จะคอยเทสเสียงตลอดนะแบบตอนนี้เข็ดค่ะพูดไปจนจบแล้วบางทีเสียงหายเป็นระยะนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ช่วยแจ๋นิดนึงเนาะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยลองทำตามไปแล้วแล้วสบายหลัง สบายดีทำได้กด2เป็นกำลังใจให้แจ๋หน่อยเนาะเนี่ยค่ะพยายามยืดออกไป นะกด2เป็นกำลังใจให้แจ๋ก็ได้ไม่ต้องพิมพ์ยาวนะคะ โอเคขอบคุณค่ะไปค่ะรอบ3นะตั้งมือดีๆค่ะเชิดอกนะคะคว่ำสะโพกลงเขม่วพุงหายใจปกติไม่กั้นหายใจนะคะ ยืดข้อต่อสะโพกกันถ้าเราไม่เกร็งพุงเราจะปวดหลังแต่ถ้าเรา เขม่วพุงปั๊บมันจะไม่ปวดหลังนะคะ โอเคกลับมาค่ะ โอเค กลับมาได้แล้วรอบที่3แจ๋เป็นคนนั่งขัดสมาธิไม่ได้เก่งเลยนะแบบว่า ไม่ถนัดจริงๆ นะคะแล้วก็ค่อยๆลงไปค่ะ โฟกัสนะคะว่าเอาอกลงได้เท่าที่เราได้ไม่ใช่ก้มหัวอย่างเดียวแต่ว่าหลังค่อมอย่างเงี้ย มันก็จะได้ไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ได้เท่าไหนก็เท่านั้นค่ะ แจ๋เป็นตัวแทนของคนหลังแข็ง ให้คุณดูว่า เราอะยังไงก็ต้องฝึกต่อไปนะคะโอเค สวัสดีค่ะคุณชนกวรรณ ได้ยินเสียงแจ๋ชัดเจนกด1ให้แจ๋หน่อยนะคะทำตามไปได้นะ หลังเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยังคุณแหม่ม นะคะโอเควันนี้ไปถึงท่าที่2แล้วนะท่าที่2แล้วค่ะและสังเกตได้ว่าเรายืดตั้งแต่กล้ามเนื้อข้างลำตัว กล้ามเนื้อข้อพับใช่ไหมคะคราวนี้เราจะมาด้านข้างอีกเพราะว่าเวลาที่เรานั่งนานๆนะคะหรือว่า เวลาเราปวดหลังล่างเนี่ยมันมี2สาเหตุแต่ส่วนใหญ่เกิดจากเขาเรียกว่าอะไรอะ พฤติกรรมที่ทำซ้ำๆๆการที่2ก็คือเรื่องของความฉับพลันนะคะถ้าเรื่องของความฉับพลันเนี่ยเราต้องพักก่อนหมายถึงบาดเจ็บจากการยกของหนักหรือผิดท่านะคะเดี๋ยวจะมีท่าพักให้ดูนะคะตอนจบนะแต่พอเราพักแล้วพอมันเริ่มคลายแล้วเราก็ต้องเริ่มมา ยืดมันได้นะคะแต่ตอนเจ็บมากๆเราก็ต้องพักนะคะกินยาอะไรก็ว่าไปอ่ะคราวนี้ไปถึงท่าที่3แล้วนะคะท่าที่3เนี่ยให้เอาอย่างนี้ค่ะเหมือนวาดมือ นะคะ เอามือข้างนี้ค่ะแบมืออย่างนี้เนาะเหมือนกับมือหงายมือออกนะมาไว้ข้างหลังวาดมือไปและอีกข้างหนึ่งก็วาดมาฝั่งนี้ค่ะ นะคะเอาเท่าที่เราไหว นะค่อยๆลงไปคุณจะรู้สึกยืดที่สี่ข้าง ทำไมเราถึงให้ยืดที่สี่ข้างคิดถึงกระดูกคุณไว้ค่ะกระดูกของคุณนะใช่ไหมคะเวลาที่มัน เขาเรียกอะไรมันนั่งนานๆมันก็จะซ้อนทับกันที่เขาเป็นหมอนรองปิ้นเปิ้ลกันเนี่ยก็เพราะอย่างนี้แหละนั่งกันนานนะคะเราก็นั่งเอวเบี้ยวบ้างหรือยกของหนักข้างเดียวบ้างอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็มายืดให้กล้ามเนื้อมันให้กระดูกมันแบบผ่อนคลายออกนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อด้วย ไป1 2แบบนี้ค่ะแต่ถ้าใครแบบไม่ไหวจริงๆขัดไว้อย่างนี้เลยค่ะแล้วบิดตัวค่ะ นะคะแต่ถ้าลงไปได้ก็ลงไปเท่าที่ได้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครยืดหยุ่นดีกว่าแจกก็ลงไปลึกๆนะคะเปลี่ยนข้างค่ะ1 2 3ได้เลยจ้าคุณชนกวานขอบคุณค่ะ 8 9 10 ตอนนี้ก็ฟังไปก่อนนะคะให้กำลังใจโค้ชไปก่อนนะคะ เพราะว่าก็ดังกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับเหมือนกัน นะคะโอเค เปลี่ยนข้างค่ะไป พยายามยืดสี่ข้างให้ได้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆเปลี่ยนข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นเปลี่ยนข้างอีกทีนึงค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สังเกตนะว่าเราพยายามกดเข่าลงนะ3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ขึ้นมาค่ะนะคะ และ ท่าสุดท้ายนะคะท่าสุดท้าย เราจะมายืดกระดูกกันแล้ว ยืดให้มันข้อต่อเนี่ยมันแบบพอมันอย่างที่บอกค่ะนั่งนานๆก็ซุดๆใช่ไหมคะ ถ้าเราทำแบบนี้ยกอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยยกค่ะนะคะแต่ถ้าเรามือวางต่างระดับกันนะคะก็คืออ่ะดูข้างนี้ก่อนอันนี้วางไว้บนหน้าขาเรา อีกอันนึงวางไว้ที่พื้นค่ะแล้วดันยกตัวสูงขึ้นค่ะ กระดูกก็จะเริ่มกรุบกรับกรุบกรับกลับมานะคะนับเปลี่ยนข้างค่ะ1 2 3กดยืด1 2 3 4 5เปลี่ยนข้างค่ะ มืออีกข้างที่อยู่ด้านหลังวางกับพื้นเลยนะคะให้มันต่างระดับกัน นะคะให้มันต่างระดับกัน นี่เลยค่ะวันนี้ฝากไว้5ท่านะคะใครเข้ามาใหม่ๆก็ลองทำตามดูนะคะแต่ถ้าใครที่บาดเจ็บอยู่ อย่างที่บอกค่ะมีแบบเฉียบพลันกับแบบเรื้อรัง คนที่ตอนที่เจ็บใหม่ๆหาหมอนค่ะ หาหมอน2ใบ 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 นะคะ กางเกงจะเอวต่ำไปไหน โอเคค่ะนอนทับลงไปค่ะเอาตรงที่ เชิงกรานของเราเนี่ยค่ะนะคะ เป็นท่านอนพักที่ดีมากเลย นอนพักไปเลยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะหลับไปเลย นะคะแบบว่ามันจะเริ่มสบายขึ้น นะคะพอคุณค่อยๆดีขึ้นแล้ว เอาหมอนออกทีละใบค่ะ เอาหมอนออกทีละใบ แล้วก็เอาหมอนออกให้หมด นะคะแต่ถ้าช่วงที่เจ็บใหม่ๆเนี่ย ก็เอาหมอนหนุนไว้ก่อนได้นะคะโอเคเดี๋ยวแจเข้าไปดูที่จอใกล้ๆก่อนเนาะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วอุ๊บ สวัสดีสวีดัตค่ะก็วันนี้ก็ฝากท่ายืดเส้นเอาไว้ให้ใครคิดว่า ลองทำตามดูแล้วแล้วดีก็มากด222ให้หน่อยนะคะคือแบบอยากให้แจก็อยากรู้ว่าได้ยินชัดเจนแล้วก็ทำตามได้ไหมใครทำตามได้ก็บอกแจด้วยแล้วกันนะคะหรือใครมีท่าตรงไหนที่อยากได้ก็พิมพ์ถามเข้ามาแจ๋เป็นคนที่ตัวแข็งค่ะนะคะเพราะเล่น ช่วงที่อย่างที่บอกนะคะเวลาที่เราปวดนานๆเนี่ยค่ะนะคะ กล้ามเนื้อเราอ่ะมันจะอ่อนแรงไปเรื่อยๆถ้าเราอยาก หายปวดเราฝึกคลายแบบเมื่อกี้ค่ะที่แจ๋บอกให้แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันกลับมาปวดอีกเราต้องสร้างความแข็งแรงให้มันให้ได้นะคะไม่งั้นน่ะพวกเราชาวปลูกปวดทั้งหลายนะคะก็จะวนไปกับการที่1กินยาคลายเส้น2ไปหาหมอนวด3ก็คือแบบ ไปปวดไปคลายแล้วก็ในที่สุดก็คือกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมสิ่งที่จะทำให้มันหยุดได้แบบสิ้นเชิงเลยคือ1ฝึกคลายให้หายปวดค่ะ2ฝึกสร้างความแข็งแรงไม่ให้กลับมาปวดอีกนะคะและสุดท้ายเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะคะและตัวที่ช่วยได้มากๆแน่นอนที่สุดก็คือการโฟกัสที่เราจะต้องสามารถลดน้ำหนักนะคะให้เราอยู่ในน้ำหนักตัวที่เหมาะสมกับช่วงอายุแล้วก็ช่วงวัยของเราได้ไม่ได้ต้องลงไปสวยแบบผอมเพรียวซิกแพคอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะถ้าคุณอยากได้โอเคนะคะแต่ถ้าวันนี้ค่ะเป้าหมายของคุณคือการที่คุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างกระฉับกระเฉงนะคะเราต้องมี ฝึกเขาเรียกว่าอะไรอะความแข็งแรงให้ได้โดยเฉพาะนะคะคนที่ปวดหลังต้องฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมัดตรงกันข้ามก็คือ core muscle นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าละเลยเรื่องการฝึกความแข็งแรงเด็ดขาดนะคะท่าง่ายๆของการฝึกความแข็งแรงของหน้าท้องมันคือ plank ค่ะนะคะคนปวดหลังฝึก plank ได้ตลอดชีวิตนะคะค่อยๆเริ่มเดี๋ยวจ๋าจะมาทำซีรีส์ plank ให้นะคะเราเริ่มตั้งแต่แบบว่าคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยคนคุกเข่าไม่ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าการเน้นย้ำเลยก็คือ core muscle ต้องแข็งแรงนะคะมันก็จะเป็นกล้ามเนื้อ support ข้างหลังให้ด้วยนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะใครติดตามได้ช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องโค้ชแจ๋ชวนเมาเนาะก็จะช่วยให้คุณสามารถค่อยๆลดน้ำหนักในขณะที่คุณออกกำลังกายไม่ไหวได้นะคะส่วนท่านที่เริ่มต้นเองไม่ได้สักทีอยากให้แจ๋ช่วยดูแลแล้วก็มีโปรแกรมที่จะช่วยเรื่องอาหารนะคะแจ๋เป็นโค้ชของ Herbalife นะคะซึ่งใช้โปรตีนหรือว่าใช้โภชนาการอาหารของ Herbalife เพื่อช่วยให้คุณสามารถกลับมาแข็งแรงและมีโภชนาการที่ครบถ้วนได้นะคะควบคู่ไปกับการดูแลรูปร่างและน้ำหนักนะคะเลือกอาหารเป็นนะคะถ้าอยู่ในเพจก็คุยกันแค่3เรื่องนี่แหละค่ะลดน้ำหนักสร้างความแข็งแรงแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ 3-4 เรื่องนี้ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ยินดีรู้จักนะคะโค้ชแจ๋ปัจจุบันอายุย่าง 48 นะคะยินดีดูแลทุกท่านนะคะใครมีปัญหาแบบไหนก็มาเจอกันได้ในเพจนะคะหรือทักทายเข้ามาประเมินสุขภาพฟรีก็ขอเข้ามาได้นะจ๊ะโอเคค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ